สวัสดีนะคะพี่น้องสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ ในขณะนี้ก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ยายไทยไทยก็ได้เดินทางมาถึงประเทศเยอรมนีแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่งมาเมื่อวานนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนทั้งอื่นทั้งมวลเลยก็คือ <coughs> อยู่ในช่วงไม่สบายนะคะ หลังจากที่เนาะก็ไม่ได้เจอพี่น้องมานานเนาะเพราะว่าการที่ไปกรุงเทพครั้งนี้เนาะ ก็ไปเล่นสงกรานต์นะคะ ไปเล่นสงกรานต์ พบปะพี่น้องครอบครัวนะคะที่ลพบุรี แต่เนื่องจากที่ว่า <coughs> ขอโทษค่ะ เนื่องจากว่าลพบุรีร้อนมากนะคะ พี่น้องร้อนจริงๆนะคะ แล้วด้วยความที่ยายไทยๆก็อยากจะเล่นสงกรานต์นะคะ ก็ลูก ทั้งลูกสาว ทั้งลูกเขย ทั้งลูกสะใภ้นะคะ ก็ต่างพากันไปเล่น ทีนี้เขาก็ไม่ให้ออกจากบ้านช่วงกลางวันเนาะ ที่ลพบุรีเราจะเล่นสงกรานต์กันตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นๆ เพราะมันร้อนเนาะ ทีนี้พอหลังเสร็จแล้วพอเย็นๆปุ๊บเขาก็จะมารับใช่ไหมคะ เราก็จะไปเล่นกันที่ตลาดนะคะ เล่นกันทุกวันนะคะ จนจนถึงวันสุดท้ายของสงกรานต์นะคะ ที่ลพบุรี ก็เหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นเออที่มันเกิดขึ้นก็คือ <coughs> เราเล่นมากนะคะ แล้วไม่ได้พักผ่อนหรือยังไงก็ไม่ทราบ ยายก็เกิดเป็นลมนะคะ ก็คือไม่สบาย ก็คือเป็นลมในฐานะในที่นี้ก็คือ ด้วยความร้อนนะคะ เหมือนจะเป็นลมเนาะ ก็ได้นอนอยู่นิ่งๆนะคะ เป็นเวลาหลายวันทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็ <coughs> หลังจากนั้นก็เสร็จสงสิ้นสงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ พี่น้องก็คือ อยู่กินยานะคะ เพื่อรอนอนอยู่ในห้องแอร์นะคะ นอนอยู่ในห้องแอร์เพื่อ ดูแลอาการนะคะ ลูกก็ไปซื้อยามาให้กิน เพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์เนาะอะไรก็ปิดนะคะ ก็ไม่อยากไปหาหมอเนาะเพราะอีกอย่างเป็นบ้านนอกนะคะ ก็เลยไม่อยากไป ก็พยายามรักษาตัวเองเนาะยายไทยก็พยายามรักษาตัวเองนะคะ หลังจากนั้นก็ วันหนึ่งก็ดี บางวันก็เป็นไข้นะคะ บางวันก็ร้อน บางวันก็หนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเสร็จแล้ว ใกล้ถึงวันที่จะต้องกลับนะคะ เพื่อที่จะมา confirm ตั๋วที่ กรุงเทพ ก็ลูกๆก็มาส่งนะคะ ลูกๆหลานๆก็มาส่งกันเต็มบ้านเนาะก็มาส่งที่กรุงเทพนะคะ เพื่อว่าที่จะให้คุณยายได้เดินทางกลับประเทศเยอรมนีเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ไป confirm ตั๋วปรากฏว่าตั๋วเต็มเนาะ ปรปรากฏว่าตั๋วเต็มนะคะ ก็มีเหตุฉุกเฉินนิดนึงก็คือไม่สามารถบินได้ในวันนั้นเนาะยายก็ต้องอยู่รอจนกว่า การเปลี่ยนไฟล์บินน่ะนะคะ เพื่อที่จะกลับมาเนี่ย เพราะว่าเราเป็นพนักงานถูกไหมคะ เราก็ต้องยอมยอมเสียสละให้กับผู้โดยสารสายตรงนะคะ ในฐานะที่เป็นพนักงานก็ต้องอยู่ทีหลัง ก็คือยังไม่ได้บินในช่วงนั้น ก็ได้ก็ได้มารักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เป็นเวลาสี่วันนะ หลังจากที่รอการเลื่อนตั๋วนะคะ ก็อยู่จนกระทั่งสายการบินการบินไทยนะคะ ก็เรียกเรียกตัวนะคะว่าคุณสามารถบินได้นะคะ ยายก็มาถึงเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันอังคารก็บินมาตอนเที่ยงนะคะ มาถึงนี่ก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่มของฟรังก์เฟิร์ตนะคะ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือการไปกรุงเทพครั้งเนี้ยขาไปเนี่ยโหกระโดดโลดเต้นนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่ว่าวันกลับพี่น้องเอ๋ยเป็นไข้นะคะ ส่วนคุณตาก็ล้มนะคะ คุณตาก็ล้มหัวเข่ากระแทกพื้นนิดหน่อยนะคะ คือสองคนตายายก็ต้องเข้าโรงพยาบาลคู่กันนะคะ พรุ่งนี้คุณตาก็ต้องไปตรวจหัวเข่าอาจจะอาจจะหัวเข่าแตกนะคะ เนื่องจากว่าเนาะอายุห้าสิบแล้วเนาะท่านก็ห้าสิบแล้วใช่ไหมคะ ถ้ายายล้มนะ รับรองได้งานนี้นะคะ <laughs> ไม่ได้กลับเยอรมันเลยล่ะค่ะนะคะ พอดีว่าเป็นแค่เป็นไข้นะ ก็เลยรอดตัวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ยายก็ทำคลิปนะคะ พี่น้องทำคลิปนู่นทำคลิปนี่นะคะ แต่เนื่องจากว่าอยู่บ้านนอกอ่ะ อินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยเสถียรนะคะ อัปโหลดทีนึงอะไรทีนึงใช้เวลานานมาก มันเสียความรู้สึกนะคะ มันเสียความรู้สึกแล้วมันไม่ มันไม่ไปอย่างที่ใจยายคิดไง มันค่อยๆไป ค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ไปตอนนี้มาอยู่ที่บ้านแล้วนะ ก็จะค่อยๆลงคลิปแต่ละคลิปที่ทำไว้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็อินเทอร์เน็ตค่อนข้างที่จะแรงใช่ไหมคะ มันก็ไปง่ายใช้เวลาแค่ สองสาม วินาทีก็เสร็จแล้ว แต่ที่ลพบุรีไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เป็นครึ่งชั่วโมง คลิปหนึ่งแค่หนึ่งนาทีอ่ะ ใช้เวลาโหลดเป็นชั่วโมงนะคะ เนื่องจากมันไม่มีสัญญาณนะคะ มันไปไหนไม่ได้มันก็อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเกิดอาการยายก็เลยไม่ได้ทำเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นก็สรุปง่ายๆก็คือทุกอย่างก็โอเคนะคะ แค่ไม่สบายแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็จะว่าไปแล้วมันก็ทุกอย่างมันก็มีความสุขนะคะ มันมีทั้งความสุขแล้วก็ทั้งไม่ความสุขก็คือเราป่วยนะคะ ได้ความป่วยกลับมา <coughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คราวหน้าก็คงจะไม่ได้ไปเดือนนี้นะคะ ไปช่วงเมษาแล้วก็เป็นช่วงรอมฎอนเนี่ย เจ้านายเขาก็จะไม่ให้บินนะคะ เพราะฉะนั้นยายจำเป็นจะต้องเลื่อนเป็นเดือนอื่นนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงตั๋วของพนักงาน ซึ่งจะมีปัญหาเหมือนอย่างงวดนี้เนาะ เพราะฉะนั้น เมษาเนี่ยช่วงรอมฎอนยายไทยๆจะไม่มีวัน holiday เลยนะคะ เพราะว่าเจ้านายเขาไม่ให้เนาะ เดี๋ยวมันก็จะไปมีปัญหาเรื่องตั๋ว แล้วก็เราจะกลับมาทำงานไม่ทันอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เนาะบอกเล่าเก้าสิบนะคะ ก็ พอไปถึงกรุงเทพถึงถึงที่ลพบุรีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลงคลิปไปบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ทุกคนก็ ยายไทยๆคุณยายไทยๆยินดีต้อนรับสู่เมืองไทยเนาะยายอยากจะไปเจอทุกคนนะด้วยพี่น้องเอ้ยแต่ด้วยความที่ว่าร้อนเนาะร้อนแล้วยายก็เป็น ป่วยเป็นเบาหวานด้วยนะมันร้อนก็ไม่ได้นะคะร้อนก็หน้ามืดนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ในความดูแลของลูกตลอดนะคะลูกไม่ให้ออกนอกบ้านเลยจนกว่าจะเย็นๆนะคะถึงจะได้ออกเนาะ มันก็เขาก็จะมีน้ำมีพัดลมให้อะไรประมาณนี้เนาะกลัวแม่ไม่สบายนะคะ แล้วก็เป็นจริงๆ <laughs> ทีนี้ก็ พี่น้องว่าโดนแดดนะคะขนาดว่าอยู่ในห้องนะแต่ด้วยความที่มันร้อนมันอบมันอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมันร้อน ยายไม่เคย ยายไม่เคยไปไป เขาเรียกอะไรนะไม่เคยไป holiday ช่วงเดือนเมษาไง นานมากพี่น้องนานเป็นสิบสิบปีแล้วนะไม่เคยไปเป็นครั้งนี้ครั้งครั้งแรกนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ร้อนมากที่สุดวันหนึ่งสี่สิบองศาสี่สิบเอ็ดองศาพี่น้องคิดดู <laughs> ดีนะมีห้องแอร์ไม่งั้นเนาะแย่เลยยายไทยๆนะคะ แล้วก็ คราวหน้าปกติแล้วยายไปช่วงหน้าฝนเนาะบางทีไปเจอฝนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนาะก็เล่าให้ฟังว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นอะไรที่โอเคนะคะสำหรับ การไปเที่ยวครั้งนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็คุณยายไทยๆก็มาพูดให้ฟังนะคะเสร็จแล้วก็ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้คุณยายไทยๆนะคะ ขอบคุณที่ให้การต้อนรับสู่เมืองไทยเป็นอย่างดีนะคะขอบพระคุณค่ะก็เลยบอกว่าบอกเล่าเก้าสิบนะคะมาถึงตอนนี้แล้วถึงตอนนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะแต่ก็พยายามที่จะ <coughs> ขอโทษค่ะก็จะค่อยๆทำคลิปทยอยลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่านักเคาะนักเคอนะคะเพราะว่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์เต็มที่นะคะ แล้วยายก็ยังมีเวลาอีกไม่อีกอีกหลายวันนะคะเพื่อที่จะพักฟื้นตัวเอง ตอนนี้ก็กินยาสารพัดนะคะ เพราะถ้าว่าวันนี้ไม่ดีขึ้นพรุ่งนี้ก็คงจะต้องไปหาคุณหมอนะคะเพื่อ ตรวจอีกรอบหนึ่งเนาะก่อนที่จะเข้าสนามบินนานาชาติฟรังก์เฟิร์ตเพื่อลงมือในการทำงานเนาะเพราะฉะนั้นก็ปีใหม่แล้วนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแหงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณยายไทยๆเหมือนเดิมนะคะขอให้มีความสุขกันทุกคนเนาะ แล้วก็ Thank you for watching for my video clip. Thank you, thank you for everyone. Long time I not see you นะคะ because I am sick นะคะ and now okay. Thank you, thank you for everyone. Thank you. See you again next time. ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ คุยกันสารพัดนะคะ ที่มันเกิดขึ้นที่กรุงเทพที่ลพบุรี <coughs> เห็นไหม <coughs> ที่ลพบุรีนะคะ ว่ามันเป็นอะไรขึ้น ก็บอกเล่าเก้าสิบเพราะฉะนั้นก็คุยกันนะคะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คุณยายไทยๆด้วยนะคะ จะยังไงก็จะมีคลิปคลิปต่อๆต่อไปนะคะ หลังจากนี้ทุกอย่างก็โอเค อยู่ในหมวดทำงาน หมวดสู้ ฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตใจนะคะ หลังจากหายป่วยนะคะ โอเคนะคะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายไทยๆด้วยเนอะเหมือนเดิมนะคะ รักก็กดไม่รักก็กดนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อายุวัณโณสุขังพลังนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ